สวัสดีครับ ผมจิรเดชรถบ้านนะครับผมวันนี้นะครับมานำเสนอ Honda Accord นะครับผมรถแต่งสวยๆให้พร้อมใช้เหมือนเดิมนะครับผม คันนี้รถสวยเลยนะครับ สองจุดสี่ Navigator นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับผมไม่เคยติดแก๊สนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับ สีสันสวยเต็มนะครับประมาณสักเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม แต่ง MUGEN รอบคันนะครับล้อแม็ก RS ศูนย์ห้า อาร์ ขอบสิบเก้านะครับสวยเต็มพอดีซุ้มนะครับ จัดทรงให้หล่อๆเลยนะครับปลายท่อคู่นะครับ นะครับ Akrapovic นะครับเป็นคาร์บอนนะครับหล่อๆเลย ตัวถังสวยนะครับไม่มีชนหนักนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ตัวจริงหล่อมากนะครับ รายละเอียดตัวรถต่างๆซีลต่างๆแท่นเครื่องช่วงลงช่วงล่างบูททุกอย่างผมเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับเนี่ยครับหล่อๆเลย เดี๋ยวลองไปดูภายในกันนะครับ คันนี้รถสวยมากนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับผม เนี่ยครับเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับไม่มีแตกขาด นะครับสวยสะอาด ม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับแอร์หลังนะครับ แผงประตูสวย ผ้าหลังคาสวยนะครับ ฟิล์มใหม่นะครับทั้งคันนะครับผม เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับใช้งานได้ปกติครับ พวงมาลัย multifunction cruise control ใช้งานได้ครบนะครับ ปรับเกียร์ paddle shift นะครับบวกลบซ้ายขวาจอ Navigator นะครับ แอร์เย็นนะครับระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ เอาไปรวมๆไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผมใช้งานได้เลยนะครับ คาสวยใสๆเลยครับบางๆนะครับ ตัวถังสวยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ การันตีว่าพร้อมใช้ครับผม สวยจริงตรงปกนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวถังสวยเลยนะครับผมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบๆนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ รายละเอียดซีลต่างๆทุกอย่างที่ว่าเสียผมเก็บให้หมดแล้วนะครับ เอาไปตอนนี้คือใช้งานได้เลยครับ รถจบทุกอาการนะครับเก็บงานให้ทุกจุดนะครับผม สำหรับ Accord คันนี้นะครับราคาเปิดไว้ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับตัวรถเป็นปี สองพันแปด นะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับ สองจุดสี่ Navigator รุ่นท็อปสุด จัดได้เต็มนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านนะครับตลาดรถยนต์ดีชัวร์ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ หรือว่าโทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก ศูนย์ สี่ สอง ห้า หก หาไว้ใช้ผมการันตีครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณครับ